อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้านะครับก็วันนี้ นะครับเอาเจ้ารอกจิกนะครับสายจิกสุดเทพนะครับงบประหยัดมาตัวนี้เป็นล็อตสองนะครับตัวนี้เป็นล็อตสองนะครับล็อตแรกนี่หมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับ ก็ล็อตสองผมไปขอแบ่งคนรู้จักกันมานะครับก็ได้มาซ้ายขวาอย่างละสี่สิบตัว นะก็ช่วงนี้ หน้าทะเลเปิดแล้วนะครับลุงตู่บอกว่าให้ออกไปเที่ยวนะครับให้ออกไปเที่ยวกันได้แล้วนะ ก็ใครที่วางแผนจะไปจิกทะเลนะครับแล้วไม่อยากแบบซื้อรอกแพงมากนะไม่อยากไปซื้อแบบตัว หกเจ็ด พันนะครับลองดูเจ้าตัวนี้นะครับกับเจ้า Weebass IKAGO นี่ใส่น็อตแต่งให้เรียบร้อยนะครับ body เป็น กาไฟนะครับน้ำหนักเบานะครับอ่าเดี๋ยวไล่ให้ดูความสวยหน่อยตัวนี้ก็มีถ่ายไว้แล้วนะครับแต่วันนี้จะมาอัปเดตไวๆนะครับว่าสินค้าล็อตสองเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังนิดนึงแล้วกัน นะตัวนี้นะครับลูกปืนหกบวกหนึ่งตลับสแตนเลสกันน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับเพราะเขาเป็นรอก jigging นะครับ มาพร้อมกับพลังเบรก พลังเบรกสิบหกกิโลครับโอ้โห นึกว่ารอกตกปลาบึกมาเองนะครับพลังเบรกสิบหกกิโลนี่เทียบเท่ากับพวกรอกอาบู หกพันห้าร้อย เลยนะครับ อ่าพวกรอกแพงๆนี่เขินไปเลยนะครับแล้วมาพร้อมกับระบบหน่วงแม่เหล็กสิบสองระดับตรงนี้นะตรงนี้หมุนได้นะครับ ก็สามารถใช้งาน cast ได้นะงาน cast เหยื่อได้นะครับงาน jig นี่ได้อยู่แล้วเพราะเป็นงานเขาเนาะ อ่าตัวนี้ ตัวนี้คลิปแรกผมลืมรีวิวไปนิดนึงนะครับพอดีตอนนั้นรีบนะครับตัวนี้มีกิ๊กเสียงด้วยนะครับเวลา เวลาปลาลากนะครับเวลาปลาลากเบรกนะครับมันจะดังแต๊ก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 นะเหมือนชิมาโน่เลยครับเหมือนชิมาโน่ตัวหมื่นห้าเลยครับนะใส่ระบบกิ๊กเสียงตัวนี้มาให้นะครับเพื่อความเร้าใจในการสู้ปลา นะมันก็จะได้แบบ feeling หน่อยเวลาปลาลากออกมันจะดังแต๊ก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 นะ ให้มันได้ feeling นิดนึงนะครับหรือว่าตัวนี้นะครับลูกค้าใช้รอยอินทรีนะครับปรับเบรกอ่อนนะครับก็จะมีเสียงเวลาปลาลาก นะค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับค่อนข้างจะครอบคลุมการใช้งาน แล้วตัวกดเนี่ยก็ แข็งครับ สามารถ cast ได้นะ สามารถ cast ได้ครับตัวนี้ อ่ามาพร้อมกับตัวปรับแขนได้สองระดับนะครับสามารถจะปรับแบบว่า jig เร็วกับ jig ช้านะครับแต่ถ้าจะ cast ผมแนะนำว่าให้ใส่รูสอง นะครับนี่รูสองนะครับนี้รูแรกอันนี้รูสองนะครับ ที่ให้ใส่รูสองเพราะว่า balance ขาเนี่ยมันจะได้พอดีนะครับเราก็สามารถจะ cast เหยื่อได้ ตัวนี้บางคนเข้าใจผิดนิดนึงนะครับก็คือจะเอาไปตีพวกกบกระโดดอย่างเงี้ยนะครับกบยางกบกระโดดผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่รอกตีเหยื่อแบบนั้นนะครับถ้าอยากจะตีเนี่ยไอ้ที่ cast เหยื่อเนี่ยก็คือ cast เหยื่อ jig นะครับ cast เหยื่อ jig พวกสามสิบกรัมสี่สิบกรัม cast พวกมีนาวนะครับ นะมีนาวทะเลอย่างเงี้ยมันก็หนักอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบห้ากรัมเนาะมันตีได้ครับถ้าอย่างนั้นน่ะแต่ถ้าเราไปตีพวกกบยางตัวสิบกรัมอย่างเงี้ยมันตีไม่ออกนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่งานเขานะก็เล่นให้ถูกวัตถุประสงค์ของเขาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าเอาไปตกสวายนะครับผิดคิวปลาบึกบึงมารวยมาก็ ยี่สิบสามสิบ โลก็เล่นกันมาแล้วนะครับสบายๆนะปลาเก๋าโฉมงามไอสากอินซีนี่ครบครับครบตัวนี้และราคาแบบว่า ราคาแบบโคตรถูกครับโคตรถูกเลยตัวนี้นะครับ นี่อ่าลืมตรงโรเตอร์ข้างหน้านะครับนี่นี่ตรงนี้ครับตรงนี้เห็นข้างในไหมครับข้างในมันใหญ่เห็นไหมครับ นะมันทำให้สายเนี่ยวิ่งออกจากตรงนี้ได้เยอะขึ้นนะครับอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับระบบ T-Swing ของไดว่า นะ ตัวนี้ก็ข้อดีเยอะมากครับสเปคนี่จัดว่าค่อนข้างโหดนะครับมาพร้อมกับ knob คาร์บอน ตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับน้ำหนักเบานะครับหน้าแขน ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับมีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวา อ้าว ตะกี้พูดเรื่องเบรกไปแล้วเนาะเบรกสิบหกกิโลครับหายห่วงหายห่วงนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักตัวรอกแค่สองร้อยสิบห้ากรัม นะครับน้ำหนักแค่สองร้อยสิบห้ากรัมซึ่งถือว่าเบามากนะครับ เบามากนะครับตัวนี้ ก็เทียบแบบว่าตัวหลักหมื่นได้เลยนะครับ gear ratio อยู่ที่ หกจุดสาม ครับเหลือเฟือเลยครับเป็นรอบเร็ว นะครับขนาดพวกตัว สี่ห้าพัน ยังเป็น gear ratio ห้าอยู่เลยนะครับตัวนี้จัดให้รอบ หกจุดสาม นะครับ น้ำหนักเบาเบรกสิบหกกิโลโอ้โหให้เกิดคุ้มจริงๆนะครับมีประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีจากบริษัท วี แบส ด้วย นะก็ตัวนี้ขายดีมากครับล็อตแรกมันมาแป๊บเดียวหมดนะครับอันนี้ก็ไปขอขอแบ่งเข้ามาล็อตสองนะก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับใครพลาดรอบนี้อีกนี่ผมก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ส่วนมากลูกค้าจะจับคู่กับคันเพนหนึ่งสามนะเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาจัดให้เพราะว่า รวมกันแล้วเนี่ยครบชุดพร้อมส่งมันยังไม่เกิน สี่พัน เลยครับเอาคิดดูแล้วกันมันไม่เกิน สี่พัน นะจับกับคันเพนครับอย่างโหด อ้าวงั้นก็มีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวานะครับทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้าได้เลยนะครับ ก็บอกเลยผมเอา Weebass IKAGO ครับมันชื่อ IKAGO นะครับ Weebass IKAGO ซ้ายครับ Weebass IKAGO ขวา นะราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยห้าสิบ บาทนะครับ บางคนถามว่าพี่ผมไปหลักแก๊สไหวไหมตัวนี้ผมบอกได้เลยครับชิวๆครับออกได้เลยครับเพราะใส่ พี อี สาม ได้สามร้อยเมตรนะฉะนั้นหายห่วงครับเอาไปเลย เอาไปออกได้เลยครับเบรกสิบหกโลนะครับขอให้โดนกระมงไซส์สักสี่ไซส์สักห้าโลนี่ก็มันแล้วครับตัวนี้ นะ โอเคงั้นผมคงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ